เดี๋ยวสิมีที่เด็ดมาบอกสู่ฟัง
เออ
เดี๋ยวผมสิเอิ้นผู้โชคดีเด้อแม่ทองมาพี่ครับมาพี่
เออเนี่ยบาทเลยเออเนี่ย
ซื้อจักใบ
ใบเดียว
ใบเดียวอีกต่างหากครับพี่น้อง
คือข้างหน้าสามตัวหนาพี่น้องเก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ได้แล้ว
โอ้ลืมถ่ายรูปไป โอ้ยมาแล้วแม่ ทะเลพะนะพี่น้อง หอมปลาหมึก พ่อปอมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ทุกคนเลยครับผม
พี่สุดใจสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีเอฟซี ทุกท่านเลย
เดี๋ยวสิมีที่เด็ดมาบอกสู่ฟัง
เออ
เดี๋ยวผมสิเอิ้นผู้โชคดีเด้อ แม่แม่ แม่ทองมาพี่ครับมาพี่
เออเนี่ยบาทเลยเออเนี่ยลูกเราดีใจเนี่ยนั่นดีใจเนี่ย
เออ แม่ทองเอิ้นแม่ทองกันพี่น้อง แม่ทองมื้อนี้เพิ่นเพิ่นมีโชค จักสิโชคหน่อยโชคหลายกายจักเพิ่นเพิ่นมาบอกสู่ฟังพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นดีใจก็ยัง
เออ
ยังเต้นอยู่ดงๆอยู่
พี่สุดใจเลยว่าสิเฮ็ดย่างหมูพะนะพี่น้อง ย่างหมูติดมันแซ่บๆเอาพี่แม่เอาพี่เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังกันน่ะ
คันมือมาเลย
ได้สวัสดีกระซังเขาละ
คันมือสองมือ
ว่าแต่ว่าเขาโชคดีได้สำเร็จก็ดีใจ
ค่ะพี่น้องสุขุมทุกคน
เป็นไรเกาะคือว่าขั้นมือคักแน่แต่
เออ
เออ
คันมือพี่น้องตื่นขึ้นมาบอกกับสุดใจ แม่คันมือคือแม่สิได้เงิน
อ่า
ขั้นขั้นเสือตัวขั้นคือจัง
ผู้นี้ว่าสิได้เงินสิเสีย
มีสองอย่าง
เออ
ขั้นคือจังสิตีสิขาเฮานี่เป็นกันก็ได้
เออ
ตากระตุกข้างขวาสองอาทิตย์
โอ้
ใส่ได้หัวขัวได้ให้เออ
เออจังหวะ
เออ
อืม
บัดนี้ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ใจดีอยู่ดอก
อ่า
ใจดีหุ่มๆอยากได้ที่หนึ่งคนดีอยากได้อันอัน
ซื้อจักใบ
ใบเดียว
ใบเดียวอีกต่างหากครับพี่น้อง เออ
ถือข้างหน้าสามตัวหนาพี่น้องเก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนั้นบ่มีผู้ได้ปากจักคน
เออ
แม่ท่องยางมาไปอยู่ใจแม่ถือลอตเตอรี่มาสั่น
โอ้โอ้ข้างหน้ามันเกิดมันมันมันออกเก้าสามหนึ่งติ
เก้าสามหนึ่งแม่ท่องถือมันออกจากจากตัวก็คือจากจากชุดก็คือเก้าสามหนึ่งสองชุดหรือสามชุด
สาม
สอง
สองชุดเด้อเนาะ
หน้า หน้าสอง หลังสอง แล้วก็ รางวัลที่ห้าหนึ่ง ไอ้รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่ง
อืม อืม เก้าสามหนึ่งก็ถือใบหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเพิ่นมาขายใบเดียว
เหลือเหลืออยู่ใบเดียว
เหลืออยู่ใบเดียว
เออ
บ่สิได้
เขายัดใส่มือ <laughs> สิว่าเงินสวรรค์กับแม่นพี่น้อง
ผมบ่เห็นซื่อๆดอก
ครับ
ถ้าผมเห็นผมได้
เงินเงินความโชคความเฮงเนาะ
ครับ
คือว่าล่ะเอาได้มาส่ำนี้เฮาก็มันเป็นมันเป็น สะพานบุญมันสิเป็นท่อบุญเฮาล่ะพ่อปอม
ครับผมเพราะว่ามัน
ครับ
ผู้ใดก็จะไปอะไรหมดล่ะเฮาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นก็ภูมิใจที่เจ้าของได้เนาะ
ครับ ครับผมเก้าสามหนึ่งพี่น้องได้ใบหนึ่งสี่พัน
เออ
เพิ่นเลยว่าผมเลยมันเลยผมเลยถือไปนำไปเลยไปขึ้นเงินให้
ครับ
อะไรพ่อมีเวลาก็เลยต้องถามมาเหรียญน้ำพอน้ำแม่น้ำพี่สุดใจว่าสั่นพอยิงสุกกับแม่หมุยกับท่านในหอดอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดแนวอยู่ในกินไปถ่าพี่เฮ็ดหยังกินทั้งหมดนี่
ครับ
นี่นี่ครับพี่น้องเอาสิเอาหมู
ย่างหมูพะนะ
เนื้อสันกับเนื้อสามสันเนื้อสามสันแต่ก็ซ้ำบ่แม่นเนื้อสามสันดอกพี่น้องพูดน่ะ
ดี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 อยู่
สามชั้นน้อย
ครับ
สามสันยังหรูเลยนี่
อืม
อันนี้สิย่างอันนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นตำทะเลพี่น้อง
ตำทะเลพะนะ
ข้อข้อหมึก
พ่อปอม
ครับ
ไปใส่สุดสู้ลมสู้เสียบเด้อ
มีมีมี
<laughs>
เสียหลายดอก
ก็สันกินว่าได้เลยแต่ว่านั่นนะเอาไปพี่สุใจเฮาปรุงเครื่องปรุงหยังต้องเฮาบัดนี้
ได้พี่น้อง
พี่น้องก็สิอยากเขาแล้วคำมาแล้วเฮ็ดยังไงล่ะพี่น้องมักกับมักแบบง่ายๆนี่แหละครับมักแบบเล่าๆบ้านเฮานี่แหละบ่ลืมพี่พี่แซกจักเทื่อดอก
อยากมาหนึ่ง
ว้ายยุ่งยุ่งติ
อันนี้ใส่มือแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดย่างอยู่แล้ว
ครับ
แต่หาลางเจ้าเพิ่นหาคนเพิ่นก็สิว่าเอาน้ำมันหอยมาใส่เด้อจั่งแซ่บจั่งหอม
ก็ดีคือกัน
แม่นครับ
มีก็ดีคือกันพี่น้อง
พี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาสิเฮ็ดกินกับส้มตำ
ดีเบิด
มันบ่มีน้ำมันหอยหรอกครับเพราะว่ามันกันมาทันได้อยู่หอยเชอรี่ก็หายากๆครับ
หอย หอยซอรี่
หอยจูบ
โอ้
พี่น้องได้แล้วซ้ำนี้
ไปพี่เฮาลงไฟกันนี่โอ้เป็นตะยำปุดปุดดีเท่านี้ไหมอืมนี่มึงสวกสวกสวกมานี่ไม่ต้องปวดแล้ว
เงินสวรรค์พี่น้อง
นั่นสวรรค์โอ้ลืมถ่ายรูปไว้เนาะไว้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำเนาะโอ้ลืมข้าวเฮาก็เลยอ๋อพ่อเฮาเนี่ยอยู่เนาะกินกันกินง่ายๆมื้อนี้พี่น้อง
เอ่อ
อืมอาหารบ่ว่างดิ
<laughs> อาหารเก็บบ้าง
เขาเอิ้นอาหารบ่ว่างครับ
ครับ
เดี๋ยวเด้อขออันนี้ออกจักหน่อยก่อนพี่น้อง
แม่นแม่อันได้ตกรอบก็ออกเอาออกไป
ผักแม่หลอดมันงามคักเลยวะ
ผักแม่หลอด
แล้วปลูกได้จังไดบุอันเป็นกะหล่ำดอกไม้แตกเครื่องได้ไหม
เก่งอยู่ดิ
แสดงว่ามันมันมันเต็มที่นี่เนาะที่จังไดวะ
ครับ ตำทะเลพะนะพี่น้องตำปลาหมึก
ป๊า ดตำกับตำเนี่ย
เอาข้างหลังกับพ่อบันกันด้วยพี่น้องเด้อ
อันนี้ของแม่ยายมุ้ยเด้อนะ
เอาผมตกรอบ
เดี๋ยวจะไม่กินหมด
เอาเอานั่งเข้าบัดนี้นั่ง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 
คนเฮานี่มันโชคบ่คือกันเนาะ
ครับผม
เป็นไงเนาะทางลูกทางพุ่นก็ได้โชคดีบ่เนาะนี่สิล่ะเพิ่นก็เลยมี
เอาสลอง
บ่ให้ ไอ้ต้นไอ้สุดใจหรือว่า พอสุขไม่หมูทุกคนทุกคนนะครับหรือว่าญาติพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับได้อยู่ได้กินน้ำกัน
เขาเอิ่นว่าพอเป็นน้ำจิ้ม
เออกับบ่ถือว่าหลาย
ครับเป็นน้ำจิ้มเลย
ให้หลายคนอีกบ่ได้สิลุกขึ้นให้ห้าร้อยนึง
เนาะ <laughs> อยากกินซื้อออกเอา
เว้าแรงหลายผมก็ลุกทุนไปอยู่
นั่น
แน่เห็นบ่บ่พอให้ไปแล้วออกเติม
ลังลังกับมากวน สินะพี่น้อง เอิ่นว่าเฮือน
ครัวใหญ่ครัวใหญ่
เฮือนครัวใหญ่
เฮ้ย
จากว่าไก่ว่าหมาเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆพี่น้องผู้ใดเพิ่น เพิ่นสิว่าให้เฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเอามาลงนี่พ่อมาลงนี่เออนี่
ครับ เดี๋ยวจังหน่อย พอสุกไม่มือเพิ่นก็สิออกมาแล้วครับแล้วผมว่าเพิ่น กำลังทำธุรกิจอยู่
เอาเอาเอา
เป็นไอ้ต้นไอ้ต้นต้นรักหมูหมู อย่าได้ยับเป็นไอ้เบื่อน
อืม
โชคดีเหมือนกันไหม
ได้บ่
ได้จ้ะ
แต่ของบ่ได้โชคดีเด้อแม่ท้องเด้อ
บ่อย่ามาจังหน่อยให้แม่นั่งหัน
โอ้เจ้าได้
นั่งไป
แม่นั่ง นั่งอีกตรงนั่งหันตัวมันนี่เป็นนางเอกไหม
นางเอกกินเดเอก
อืม
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพจงเจริญ
เป็นไดแซ่บบ่
อืมอืม
บ่ทันได้คำเพิ่นได้ไฟเฮาคือเป็นมัวๆ
พ่อเป้าซื้อเอ่อเว้าอันเยี่ยมไหม
ฮะ
ผู้หนึงหูหนวกผู้หนึงตาบอดเห็นไหม ยังก็ไปเบิ่งหมอลำไหม
โอ้
อืม
บักหูดวบักกันตาบอดก็ฉลาด
อ่า ไปเบิ่งหมอลำไหม
เขาเจ้าจ้างมาราคาบ่น้อยเนาะ
อืม จำได้บ่
จำได้
เรื่องนี้อืม
ไฟแสงสีแบบนี้เนาะ
อืม
หมอลำคณะแบบนี้หมดเลย
อืม
ว่าไปก่อนหมู่เลยสองคนนี่
สองไอ้เนี่ย
อืม บักนึงหูหนวก
อืม
มึงจะเปิดแฮงมาได้ก็สร้างกูบ่ได้ยินหูกูนี่
<laughs> แต่ว่าตายเห็นบ่
เห็น
อ่า
เดี๋ยวบักนึงตาบอดมาเนี่ย
อ่า
มาไปเที่ยวไปนำกันเนี่ย
อ่า ไปนำกันสองคน
ไปหยัง ไพ่เบิ่งมารับคอนเสิร์ตใหญ่อยู่เลย
เออคอนเสิร์ตไง
อืม
ไอ้หูหนวกพาไป
งาน หูหนวกแต่ว่าตามันดี
อืม
ไปมันปูสาดข้างหน้าห้าน
อืม
กลางหน้าห้านเลย
อ่า
หมอลำบ่ทันได้ออกมานักเต้นทันออกมาเขาร้องกอง
เออ ตุ้ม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 อ่า
ตีปึ๊ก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 ปงปรงปรงปรงปงยิ้มหน่อยอย่างนี้แหละ
เออ <laughs> ผู้ใดเมาเนี่ย
บักตาบอด
โอ้ไอ้ตาบอดเนี่ย
มาไงมามาเนี่ย
มันบ่เห็น
เออ
แต่มันไปยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย ไอ้ตาบอดวะ
อืม
โอ้ย
แต่ว่าตัวหัวมันบ่จักหรอกหูหรอกมันบ่ได้ยินเสียง
พอสุกแม่มุ้ยก็มาพอดีพี่น้องเอานั่งนั่งนั่งเซนั่งเซกันนั่งเลย
เก้าอี้หน่อยอันนึง
ไปหอดตลอดทะเลเลยว่าเจ้าว่าขึ้นมาอย่างเนาะ
นี่ใส่เสียไล่ทะเลยังดิ
นี่ ของแท้นี่
โอเคเดี๋ยว
เขาจะว่าดำเบิด รอทางไรเขาจะว่าดำเบิด
ข้าวเหนียวบ่เพียงดอก
ยิ้มน้อยยิ้มน้อย
เออ
อืม
บ่ว่าจะมีซื้อได้ยกโป้ตั้งห่างดิ
อายอัน
มื้อนี้พ่อสุกับแม่มุ้ยกับมาสายจังหน่อย
ผู้ตาผู้ตาดีบ่ว่าเขาบ่ทันออกบ่ว่าติ
ไม่ส่งก็มาไหม
เขาก็เลิกงาน
เขาก็มาอยู่นี่
งานงาน
หลับจอบหลับจอบมา
งานเขาบอกปล่อยเลยเอาปล่อยหกโมงครึ่ง
เอาขอโทษไม่ออก
โอริโอ
ยายสอง ยายสองใส่ว่าผู้ตาดีเขาบ่ทันออกยายสองสงสัยว่า
อืม
นี่แก่เสีย
มันบอกบ่ทันพอได้ยินเสียงดนตรีมันบอกเขายิ้มเลย
ยิ้มน้อยยิ้มน้อย
อืม ว่าจะมึงร้องสิก็ร้องหักดิ
ก็สิบ่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ทันออกก็สิบ่ว่า
บ่
โอ้ยบ่ว่าแล้วแสดงว่าเขาเจ้าเซ็กได้แล้ว
เออแม่น
เพิ่นเลยไปท่วมพอดี
เออ
วันนี้เขาก็เลยตโลกกวางแล้วแล้ว
มันตึงพอดี
อืมอืม
นะ
มันได้กันพอดี
บัว เดี๋ยวเปล่าไปถามกันแม่
ผู้รำคาญผู้ใดสุดใจ
แม่ของใจเพื่อบ่ลองบ่ลองตึงตึงเนี่ยเปียงก็เฮ็ดเฮ็ดดูเฮ็ดดูแต่กันดิ
นะ ผู้รำคาญผู้เบิ่งผู้นี้ เนี่ย นะ มันเมาหลายกับรำคาญจ้ะ
เอ้า
อ๋อ
เขาลองกวาง
บอด
ร่องกวาง
เขาตึงใส่กีตาร์ใส่หยังเขา
อืมเขาร้องเสียงเสียงร้องหยังเขาเนาะ
ตะลึงต้องต้องตึงตึง
โอ้เขา
คือเขาเหยียบคือเขาเหยียบกองเขาเหยียบปึ้งปึ้งแล้วก็ตีปงปง
เขา เขาสิร้องสุยางนี่พ่อ
ลูกตาเขาสิเมียน
ร้องคีย์บอร์ดร้องสุยางร้องเบสร้องกีตาร์ร้อง
เอ้าบ่ซั่นบักตาบอดสิว่า ยิ้มหน่อยสิว่าสิร้อง
เขาร่องกวางเลยก็ยิ้มหน่อย
เว้ยมันบ่ร้องค่อยๆมันร้องโดนเตะอยู่ดิ
โอ้ยเขากระโลงกระเลงกระเลงกระโลงกับ
เออ
เพิ่นนึกว่าเขาออกมาแล้ว
ตี
แม่น
อ่า
ไอ้ตาบอดว่าออกมาแล้วมันว่าเป็นนักเต้นขาขาว
อืม อืม
ยิ้มหน่อยจ้ามันว่านี่
โอ้พี่น้องขอตัวความให้ผู้น พี่น้องเพิ่นบ่เห็นนุ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นนิทานกล่อม
ก็ก็บ่ได้ว่ากันก็บ่ได้ว่ากัน
มันแม่กับตาบอดไปฟังลำ
นิทานกล่อมนิทานกล่อม
แต่ว่าไอ้นั่นไปเบิ่งอยู่ซื่อๆเจ็บว่าเขาตีบ่
จกเขาใส่กระสอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบไปหรอกมันมันจบไม่หรอกมันตีนั่น
ตีนั่งเบิ่งคือกันไอ้นั่นก็ได้ เขาตี
เขาอยากอยากกินข้าวอ้าว
ตีนี่โอ้ตี
เออนั่นล่ะ
อยากกินข้าว
ประมาณสามสิบนาทีไหนดิ
กินเหล้ายัง
ตีเรรีเรรีเรตีตีปงกรงกรงกรงปงช้างมันเลย
ของไม่
ควรแล้ว
โอ้
เนาะ
ว่า
ยว่า
ตาเบิดนี่มันสิ
ท่านมีนักเต้นว่าดินไงงุบเล็กกันหาหนาไปที่นั่นนะ
มื้อเช้านี่พ่อปอมไป ไปยามด่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพียงได้แม่มุ้ย
หลาย
หลายเขาบ่
หลาย
ดีบ่ดีดีบ่ได้หลายนี่
ดีดี
ถามผู้ขั้วปลาเลย
เพราะ พ่อปอมว่าบ่ดีไหม
ไปดี
นี่มือขั้วเศร้าอยู่เจียม
มันมีขั้วจนสีขั้วเลยไปของมัน
ได้ ก็ได้ปันพี่ปันน้องไปกินน้ำน่ะพี่น้อง
ดี
วันนี้ผมให้ผมงดตึงมือกันนะแม่มุย
มัน
งดกับงดตัวพอ
บ่พ่อบ่ต้องงดดอกพ่อ มันถือเป็นยามนี่ปลา
เอาเอาจังสี่ซะ ถ้าผมไม่ใส่ผมไปกู้กันบ้างเหมือนอะไรผมโดนสิละ
เนาะของสันเนาะ
เออ
แม่น
บ่ปลามันถือเป็นยามนี่
แต่ว่าช่วงถึงถึงหลีล่ะ
แต่ยามมันบ่ถือมันสิบ่ถือเขาไปใส่มันก็ว่าบ่ถือ ยามมันถือเขาเอาเอาแมงซุมือซุมือซุมือเลย
โอ้ยบักไงมาถือบัดนี้
เออ นี่
ติดดังมาแต่บักข้าบของนี่เนาะ
ยามมันบ่ถือมันก็บ่ถือดิ
ปางไหนมาตัวเงี้ยแท้บักข้าบของซื้อมันตัว
ปลาอยู่นี่เขาเจ้าสูบน้ำไปน้าปังปลาน้ำมันบก
แม่นแม่นแม่น
มันเลยแล่น
จำ
สมัยตะกี้พ่อปอมแล้วเป็นนักแลนเด้
ว้ายกำปั้นนี่บ่ได้ลบทันทันหน้าหันนะ
ไปแล้วเก่งอยู่ดิ
<laughs>
ตั้งเอาเนี่ย
ขอยานมันมุมหมุดตาก
เดี๋ยวก็คือกันถือคือคือกันถือเดกัน
อะ ขอยานไปจอบแถวหลังหันไหมหนาอยู่ไหม
บ่
ไปตีมวยยังไงกับพ่อปอมตะกี้
ถึงนกย้อนดู
อืม
ไอ้บ่ยกบ่
ได้สามยก
ไอ้ต้นไหม
หักสัตว์ออก
ตีปองไฟบักอันนี้ปะ
เขาให้ยักบาท
บ่ได้ยักบาทลุกขึ้น
ไงยัง
<laughs> แสดงว่าไปเรียน
ไปจำห้าสิบบาทไปตี เขาตีก็ดังเรียดังแตกหลาย
ตีปองไฟบักลิงกังวะ
บ่บักเลี้ยงกังนี่มันบักบักเลี้ยงกังมันตีต้องสนน้อง เคยมีแข่งคือ
มันรุ่นตัวข่อยดิ
อืมบักเลี้ยงกังรุ่นเจ้าละ
นั่น เขาบอกหำหน่อย
พอตีรุ่นบักตัว
หำหน่อยเป็นน้องลิงกังอยู่เนาะ
บักเลี้ยงกังมันน้ำหนักหน่อยนึง
แต่ว่ามันบักเก่งตอนเป็นมึนในเสือ
เออ มันตากกว่าตะปั๊ม
มันตีคนบักเก่งตอนมึนในเสือ บัดนี้ความมึนเห็นในลมหนาลมหลังลมหนาหลังเขามวยบ่ได้ผิดบัดนี้เอาไปเขาก็แพ้มันตัว
ก่อน ก่อนยังมาส่งมาบ้านแม่ตีตั้งหากเด้
มวยหนามึนน่ะ
ไปยังกับพี่
กูเลี้ยงมึงมากูให้ผู้ใดตีจะครับมึงขาจะ
เอาใส่ความมึน
อืม
เทียบนะ ตัวให้ว่าโรงเรียนก็บ่ได้แต่ค้านอยู่ขับเขียนนี่
นี่ลาบบ่บัดเนี่ย
บ่ละไปตีอีกอยู่บ้านไหนอ่ะ
<laughs> ไปอีก
<laughs> ไปตีอีกเอา
เออคนมึน เอ้านี่ละบวกนี่ละ
ตะเกียนต้น บัดนี้เห็นมีแต่คนมึนในต้นได้ก่อน
ผ้า ผ้า
โอ้ไปฟาดไปฟาดอยู่บ้านไหนลูกเมียเก่าเนาะ
โอ้ยมันโก
เมื่อพ่อสอ
มันโกคือกัน
พ่อสอ สามสิบห้าสามหกนี่
เฮ้ยก็ไปหลอดเลยไอ้หลอดนั่นเอาเมียมันนั่นทุกปีเลยไอ้หลอดเลย
พิมพ์หลอดนะ
เออ ไปตีกูก็โลดตัว นี่มันมายกสามหนึ่งก็เตะปากเลยเหรอ
ไอ้เตะปากไผ
เตะปากกันนักมวยกันเหรอ
จะเขาเป็นได้บัดนี้
นับถือกับปติง
โป๊
อ๋อตี
โถก้านคอเอนตาซินได้แสนหนึ่ง
จักว่าถือใส่ตัวก็เจ็บกันหรอก
คอยว่าจะเที่ยวพอกันอยู่นะก็
จากไปเก็บ
อืม
พอปลอมเนาะเคยเที่ยวพอกันมาพอปลอมก็ไป
คอยจะว่าคอยจะพ่อเลยดอก
ไปบ้านครัวแม่ก็พอปลอมเนี่ย
อืม แล้วคอยเป็นรุ่นน้องเจ้าคอยก็สิลบเลี้ยงนี่จังเลยดอก
ว่าใครมาจากตัวว่าใครเป็นบันเชียงเหียน
ตีไล่ขากันบ่แบบไว้ไรเนาะ
นี่ บ่น่าจะได้อะไรนะ
เจ้าขาแต่บันเชียงบันนี่เด้
แต่กี้บ่เคยได้ว่านี่ขาก็เป็นเห็นแค่มีแต่ขาสงเปียบ้านมีบ้านนี้จะขากันเนี่ยสงเปียเพิ่งเห็นบ่เคยมาแจมบ้านครัวเกียดิ
บ่ แม่น
คอยเจ็บหลายคอยแพ้บักผลบ้านติ้ว
โอ้
อืม
เขามีค่ายเนาะเมื่อเขาเมื่อเขามีค่ายที่บ้านติ้วอ่ะ
แม่น บักผลปอผสมผลนี่ บักโตไปตีกับแพ้บักแดงไปตีกับแพ้
แสดงว่าตีหลายมาหลายไฟเลย
เขามีค่ายเขามีค่าย
แม่น พ่อไปตีแพ้กับแพ้
อืม
บัดบัดบัดสินอกถึงนอกได้
เคยเคยเคยสนายจะเสียบ่
เจ้าหน้าที่ดอก
อ๋อ
ตีเสือ
ตีสาม
บัดถึงนอกเถอะ
ไทยต้องมีฐานะอยู่เดะ
บัดบัดถึงนอกได้มันไผนอกกว่านี่แม่ท้อง
อืมเนาะแม่นนะ
ยับเลย
แม่ท้องนะนอกอ่ะ
บ่
นอกอยู่ค่าตีเลยแหละไปใส่บ่ได้เลย
จะบอกผลปอสมบูรณ์เป็นตำรวจดิเท่าสมือ
เอเลียด
แล้วเก่งอยู่เด็กมันยังสูงเราเนี่ยขึ้นหอดเวทีมวย
อืม
เออรู้อยู่
มันเป็น ค่ายมันปอประสบผลแล้ว เขาไปตีมวยค่ายเนาะ
หน้าตา
เอ้ามื้อนี้เฮาบ่ซาเว้าเรื่องมวย
ลูกสวงอย่ามันขาด
มื้อนี้เฮาโชคดี เฮาบอกพี่บอกน้องแล้วบอก
ครับผม
อืม
นี่ผมก็สิลาพี่แล้วน้องสเกินเด้อครับประสบการณ์ผมก็เป็นจังซี่ละ
ประสบประกาง
อืม
กินรถเจ้า
กินเบิดเขากันนะเขากำนี่
เว้าหนูหัวมวนกันซื่อเด้อครับ
เขากำมันเฮาสีขาวดิ
คือว่าพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนผู้เดินไปเดินมาเดินผ่านเดินไป ตัวสิลงไทยลง คือว่าขึ้นบ้านหาพี่หาน้องสิกะขอให้ตลอดปลอดภัยการเดินทางเด้อครับสำหรับมื้อนี้ ที่ทำมันเกิดเฮาสิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
นี่ครับ